เฮ้ยโคตรน่ารักเลยตัวผมพี่ <laughs> น่ารักว่ะ
ไหน
เฮ้ยมันน่ารักว่ะถ้าเกิดใส่ครบเซตอ่ะ เฮ้ยน่ารัก
อ๋อเซตข้างบนนะ
เออหน้าตาน่ารักเฉยเลย
ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยนี่ เอ้ย ไอ้ลิงน้อยลิงน้อยตายแล้ว เมตาย โดนหน้าไม้แห่งความรัก เฮ้ยรถล้มมี รถล้มมี เอาหน้าไม้แห่งความรักไปสอยแม่งเลย หน้าไม้แห่งความรัก กูจะโดนยิงพี่ หน้าไม้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหน้าแดงคล้ำแดงก่ำเฮ้ยมันไม่ตาย เฮ้ยมันตายฮะหน้าไม้แห่งความรัก
ไอ้เหี้ยคนในแคนมันตามมายิงกูไอ้สัส
ใช่เหรอเฮ้ย เอ้ย
ที่พิมพ์อ่ะพี่ก้องจ๋าน่ะลีโออ่ะไอ้ที่คนในแคนอะไรวะ
เอ้ยเฮ้ยแม่งไม่ตาย เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิมาดิมาดิไหนไหนอยู่ไหนเฮ้ยแม็กหมดแม็กหมด แม็กหมดรถระเบิดรถระเบิด เฮ้ยมันตายยังอ่ะ
เน้นหม่อมโมซินด้วยเหี้ยโมซินไม่ยิงเหรอ
เฮ้ยโอ้ยมันแตกตาย เฮ้ยมาดิมาดิ กูยัดแล้ว มาดิเอ้ยแล้วออก เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งข้างมันวิ่งข้าง เปลี่ยนแม็กมันเปลี่ยนแม็ก อุ้ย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 อย่ายิงกูห้าม ไหนรอบบ้านพี่
เขียวในบ้านมีในบ้านมีเขียวในบ้านมี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่อย่ากันกู พี่ โอ้ยโถ่ไอ้ซอมบี้นี่อีกแล้วตัดเลย
ไป
แม่งตามมาถึงนี่โอ้โหเจอหานี่อีกแล้ว มึงอะไรวะมึงอะไรมึงมาต่อยเฮ้ยมึงไรวะมึงต่อยกับพ่อกูดีกว่ามา มาต่อยพ่อกูเลยเร็ว มึงเปิดเลยมึงเปิดเลยมาเปิดเลย มา โอ้โห สัตว์เอ้ย โอ้เนี่ยไอหานี่แหละ โอ้ย ไม่ต้องมาเลยไม่รักแล้ว <laughs> โคตรเหี้ยเลย โคตรน่ารักเลยมันจะมาเอาผมอีกแล้วพี่ช่วยกูด้วย เอ็นและสัตว์ไม่ อะไรอ่ะโอ้ เอาเฮ้ย มันไม่ตายอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยช็อตนั้นมันผมต้อง win แน่ๆมันไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ยปืนกูเป็นกระดาษหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเหี้ยกูชวนแม่งทุกคนเลยใครยิงกู
เฮ้ย กูช่วยมันไม่ทันว่ะ
แล้วพี่
ลีโอตายเลย
เรียกอะไรอ๋อนี่พี่แกล้งช่วยไม่ทันเนี่ยจริงๆแบบอยากให้เขาตาย
ไม่ใช่ที่ช่วยไม่ทันจริงๆที่ช่วยไม่ทันจริงออกมาช่วยไม่ทัน
เฮ้ยรถผ่านยิงแม่งดิ
เฮ้ยมัน burn ยางอะไรของมันวะ
โอ้ยยิงบอลยิงบอลยิงบอล
มันยิงมัน
โอ้ เอ้ยโอ้ยเหี้ยกูเจ็บพี่ผมโดนยิงไม่มียาแล้วพี่
ใช่เหรอ
ไม่มียาเอายามาให้บ้างเทรดรักกูจริงให้ยากูจัง
คุณสำหรับการโดเนทนะครับ
ก็คือ โดเนทกลางท่ามกลางสมรภูมิ
ลีโอมันค้างไอ้สัตว์แล้ว
<laughs> แล้วหัวดูหัวเราะ อะไร ล้างแขนไหม แขนฟันมึงไหมมึงอะไรอ่ะมึงอะไรมึงด้วยมึงด้วยไม่ต้องยืนไม่ต้องยืนไม่ต้องยืนมึงทั้งหมดเลย
กูแค้นมึงมากฆ่ามึง ไม่ไป
<laughs>